ครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับวันนี้ก็วันพุธนะครับ ที่2นะครับเมื่อวาน ก็เลขแปลกๆก็ออกมานะครับ ผมบอกแล้วว่า <laughs> มันไม่ใช่ ผมพูดตามคลิปผมไม่ได้พูดตามมีหลายท่านก็ทักมาด้านหลังไมค์ว่าครูทำไมไม่ตรง <laughs> ผมพูดตามขอมาผมจะพูดตามเลขมันจะออกผมไม่รู้ <laughs> ถ้าผมรู้ว่าเลขออกผมคง มั่งมีสีสุขมานานแล้วครับอ่ะโอเคนะครับ แซวกันขำๆนะครับก่อนเข้าถึงเนื้อหาวันนี้ เป็นกลุ่มเลข306 603นะครับผมตั้งชื่อว่าดังใจปรารถนาคราวนี้ ผมว่า ส่วนตัวมองว่าน่าจะขอคู่กันเพราะว่า <coughs> เมื่อวานเป็น203เนาะคนขอน่าจะเป็นคนเดียวกันเนาะ เพราะว่าแต่ถ้าใครได้ลองศึกษาเรื่องตัวเลขเกี่ยวกับมฤตยูอะไรพวกเนี้ยนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะต้องมองกันด้านไหนแต่ส่วนตัวผมมองสองด้านนะ ผมมองสองด้านเสมอผมไม่ได้เอาเลขมากำหนดผมเอาเลขมาบอกทางเฉยๆว่ามันทางนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ทางมัน จะผ่านไปได้หรือผ่านไปไม่ได้มันอยู่ที่ตัวเรานะครับผมมองว่าเขาน่าจะมองที่ มฤตยู ใน ผมเอาพูดเป็นภาษาปกตินะผมจะไม่พูดภาษาโหรอะไร เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันเอาเข้าใจกันง่ายๆก็คือถ้ามฤตยูเลข0เนี่ยนะครับไปตกหรือไปเจอไปอยู่กับใคร ที่เป็นเกี่ยวข้องกับการเงินการทองมักจะไม่ค่อยดีเสมออย่างเช่น2หรือ6ก็ให้ระมัดระวังการใช้จ่าย เมื่อวานเป็น203อันนี้เป็น603นึกออกใช่ไหมครับผมว่าเขาน่า จะขอมาพร้อมๆกัน นะครับ แล้วอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง อ่ะโอเคในมุมมองผมไม่คิดว่ามันจะ พูดนะครับผมไม่คิดว่ามันจะเสียทั้งหมด คำว่าเสียทั้งหมดคืออะไร คือมันจะมีลักษณะที่ เวลาที่เราพูดถึง เลขที่เราไม่ชอบอันนี้ผมยิงผมพูดทุกคลิปนะครับเลขที่เราไม่ชอบเรารู้สึกอคติแล้วเราจะ ไม่ใช้ เราจะไม่อยากเราจะแต่ว่าการที่เราไม่ใช้มันไม่ใช่ว่าคนอื่นใช้แล้วไม่ดีนะครับ หรือว่าคนอื่นมีเลขนี้รหัสนี้ สะท้อนตัวเองแล้วเขาจะไม่ดี เราจะไปงงตรงที่ เลขที่เราไม่ชอบมากๆแล้วคนอื่นใช้แล้วมันดี คุณจะอธิบายยังไง มันจะกลายเป็นข้อโต้เถียงที่จะสืบเนื่องไปถึงเรื่องการทะเลาะวิวาทหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันความคิดเห็นไม่ตรงกันคือหนึ่ง ก็คือเวลาที่บอกว่าอย่างอุต203หรือ206ใช้แล้วโคตรแย่ฉันมีแล้วมันแย่มากแต่ถ้าเกิดเคยไปจู ถ้าเกิดว่าเราไปเจอ <laughs> คือ ขอไปถ้าเราไปเจอ ระดับเจ้าสัวมหาเศรษฐีที่มีเลขกลุ่มนี้ล่ะ206 306ถ้าเขามีในเบอร์ล่ะ ซึ่งบางทีเงินเราอาจจะหาได้ไม่เท่าเขาทั้งชาตินี้อาจไม่มีทางหาได้เลยก็ได้ เราจะตอบว่ายังไง <laughs> นึกออกใช่ไหม ผมเจอคำถามนี้มาเป็น10 ปีครับผมถึงเข้าใจว่าอ๋อมันเลขมันบอกแค่แนวทางว่าคนจะเป็นลักษณะแบบไหนแต่มันไม่ได้บอกว่าคนนั้นจะรวยจะจน จะมั่งจะมีและไอ้คำว่ารวยจนเนี่ยผมมองว่าเท่าไหร่ถึงเรียกว่ารวย ผมได้คำตอบมาเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็คือ เมื่อไหร่ที่เรา พึงใจในการเงินของเรา พึงใจและสบายใจ ที่สุด นั่นคือเรารวยแล้ว แต่มันตอบเป็นจำนวนไม่ได้ไง นึกออกใช่ไหมครับเมื่อไหร่ที่เราพึงใจและพอใจแล้วอยู่คิดว่าการเงินของเราเนี่ย มันแบบ ใช้ไปจนวันตายก็ไม่หมด คำว่าจนวันตายก็ไม่หมดเนี่ยบางคนมันไม่เท่ากันไง บางคนมีพันล้านน่ะ 2-3 วันก็หมด นึกภาพออกใช่ไหมเพราะเขาทำธุรกิจขนาดนั้น หรือมันอาจจะหักเหได้อะไรเงี้ย นึกออกไหมเป็น100 ล้าน10 ล้าน20 ล้าน30 ล้านบางคนมันก็หักเหได้แต่บางคนนี่แบบ ขอแค่ล้านเดียว อยู่ได้ทั้งชาติ นึกออกใช่ไหม <laughs> อยู่ได้ทั้งชาติคือเขาเกิดมาก็หาเงินได้เดือนหนึ่งแค่ 3-4 พัน แต่เขาได้ล้านหนึ่งอะมัน กี่ปีอะนึกออกใช่ปะ ถ้าเขาจะใช้แบบนั้นไปเรื่อยๆ หรือเขาจะใช้มากกว่านั้น อ่ะเพิ่มมาเป็น2 ล้านเอาหนักเข้าไปอีกคือมันก็คือเยอะแต่ละคนบางคนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น ผมมองว่า ทะเลาะกันเรื่องนี้มันไม่ถูก นะครับเพราะว่า เขามีเลขกลุ่มนี้แสดงว่าแน่นอนเจ้าชะตามีดวงชะตาที่เกิดมาตรงไหนอะไรยังไง เหมาะกับเลขไหนหรือว่าสะท้อนเลขนี้แล้วมันโอเคเขาตัวตนเขาเป็นแบบนั้นเอง นะครับแต่สิ่งสำคัญที่จะ control เลขให้มันดีได้ control ตัวไม่ใช่ตัวเลข control ตัวให้มันดีได้ก็คือเจ้าชะตานะครับต้อง มีพลังงานทางเชิงบวกอยู่ตลอดเวลาไอ้พลังงานเชิงบวกเนี่ยมันมาจากไหนมันมาจาก ความดีงามครับ ผมเชื่อ 100% ในความดีงาม เพราะไม่มีใครหน้าไหนที่ทำความดีแล้วโดนด่า ไม่มีใครหน้าไหนที่ทำความดีแล้วมีคนเอาไปด่าว่าเธอทำดีเกินไปไหม เธอทำดีทำไม แต่อาจจะมีว่าทำดีเกินไปไหมอะไรเงี้ย ซึ่งอันนั้นมันอาจจะเป็น ถ้าเกิดว่าคนให้ไม่คิดอะไรมันก็แบบ มันก็เหมือนพลังงานฉันแค่แผ่กระจายความดีมันฉันไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน แต่ถ้าทำดีหวังผลอะไรเงี้ย นั่นก็ถือว่าเป็นการทำดีนะแต่แค่หวังผลไงถ้าไม่ได้ก็เสียใจนิดหน่อย แต่อย่างน้อยคุณก็ได้ทำนึกออกใช่ไหม แต่มันก็เป็นแค่การเสียใจมันไม่ได้เป็นการเสียหาย นึกออกไหมพลังทางจิตเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการทำดี ทำไมเขาถึงบอกว่าทำบุญแล้วจะได้ดีเพราะไอ้การทำบุญคือการทำดี นะครับเพราะฉะนั้นเลขก็เหมือนกันคุณอย่าไปคิดว่ามันทำให้คุณไม่ดีไม่มีเลขไหนทำให้คนไม่ดีไม่มีครับมีแต่คนนะทำให้ตัวเองไม่ดี นะเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เชิงบวกของเลข ทำดีพลังสร้างพลังบวกให้ตัวเอง พลังบวกนะครับไม่ใช่พลังความเห็นแก่ตัวคิดให้ดีนะครับโอเคกว่าจะเข้าเรื่องเพื่อให้เข้าใจนะครับเพื่อให้เข้าใจตรงกัน เพราะหลายคนถามผมมาหลังไมค์เยอะมากว่าเอ้ย ถ้ามันไม่มีผลอะไรแล้วเราจะดูไปทำไม ดูเป็นแนวทางไงครับ เพื่อให้เราเลือกทางที่ดี เพื่อให้เราทำความดีแล้วให้เลขมันออกมาในทางที่ดี ผลของมันที่เป็นแนวทางของมันออกมาในทางที่ดี อย่าไปหวังว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทิ้งว่าสมมติว่าคุณ มีเบอร์แล้ว มีเลขนี้แล้วฉันต้องรวย ฉันต้องมีเงินฉันต้องมีความสุข ผิดถนัดเพราะเลขมันมีสองด้านถ้าคุณ control ตอนไหนจิตคุณบวกมันมาบวกตอนไหนจิตคุณลบมันมาลบ นึกออกใช่ไหมเวลาที่ผมอธิบายเลขมันจะมีสองด้านเสมอ แต่คนที่ control ให้มันดีคือตัวคุณเองไม่ใช่ตัวเลขนะครับโอเคเข้าใจแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ว่า306 203หรือ306หรือ302ไม่ต้องกังวลบางคนกลัวเรื่องเลขโอ้โหแย่แน่นอนมี0206ไม่ต้องกังวลครับ เพราะเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละด้านเป็นยังไงโอเค203เราพูดไปแล้วนะ306นะครับด้านแรกบุคลิกค่อนข้างจะดึงดูดเมื่อวาน203ผมว่าดึงดูดทางบุคลิกนะ306ยิ่งกว่าครับ เพราะมันเป็น6ความสวยงามความต้องการใครเห็นแล้วต้องชอบ ถ้าเป็นการแต่งตัวคุณขึ้นด้วยแล้วมันเป็น03ด้วยแล้ว3เนี่ยเป็นเลขของไอ้0ในความแปลกความแตกต่างแล้วก็3เนี่ย มันเป็นพลังทางเพศพลังแรงดึงดูดความกระฉับกระเฉงความ ขึงขังความทะมัดทะแมง ถ้าเป็นความสวยงามที่ต้องการความทะมัดทะแมงผมว่า ได้ทั้งสวยได้ทั้ง ดูดีอ่ะ นึกออกใช่ไหมเหมือนพวกนักกีฬาที่แบบว่าหน้าตาดีด้วยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็แต่งตัวก็แบบ เข้าล้ำอินเทรนด์สวยงามนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องบุคลิกภายนอกผมว่าดูเด่นเพราะฉะนั้นถ้าใครเจอคนเลขนี้อยู่แถวหน้าๆนะครับ3ตัวหน้าอะไรเงี้ยไม่ต้องแปลกใจดูดีแน่ๆนะครับไม่ต้องแปลกใจ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องโอ้ยเลขไม่ดีเลยทำไมเขาดูดีจังวะเนี่ยโอเคเข้าใจแล้วนะครับอันที่2วิธีการทำงาน ข้อดีคือเขาทำได้ทุกอย่าง มนุษย์แบบ everything เลยนะครับเพราะ6สำหรับผมเนี่ยผม6คือการนำความรู้ไปใช้การนำความสามารถไปใช้ในทางที่ตนเองต้องการนะครับ3คือ เลขช่างความชำนาญ แล้ว0ก็คือ อนันต์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองในเชิงบวกคืออยากทำอะไรต้องได้ทำและทำได้ และสำเร็จ ถ้าเขาอยากทำนะ นั่นแหละมนุษย์ everything ทำได้ทุกอย่างนะครับตั้งแต่ไม่ว่าจะการลงมือทำการปฏิบัติงานการ พูดเจรจาอาจจะเป็นคนแบบตรงๆนิดนึงนะครับ เป็นตัวของตัวเองนิดนึง แต่ข้อด้อยนอกจากการพูดตรงแล้วเขาเป็นคนที่ถ้าไม่อยากทำอะไรก็จะไม่ทำเลย <laughs> ข้อด้อยนะถ้าไม่อยากทำอะไรก็จะไม่ทำเลยจะไม่เลือกทางที่เขาไม่ใช่เขาไม่อยากเลือก จะไม่เลือกทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้นะ ก็อินดี้พอสมควรนะครับวิธีการทำงานก็แล้วแต่เราชอบนะแต่ถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยถ้าเป็นดูตัวเองเนี่ย ทำได้ทุกอย่างครับอยากทำแค่อยากจะทำอะไรเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องการตัดสินใจแน่นอน มีความเป็นตัวเองสูงมากๆนะครับ ทั้ง3ทั้ง0ทั้ง6เป็นเลขที่มองตัวเองก่อนเป็นหลัก อยู่แล้วทั้ง3เลขเลยเพราะฉะนั้น เวลาจะตัดสินใจทำอะไรส่วนใหญ่เราก็จะค่อนข้างจะติดเอาแต่ใจนิดนึงนะครับแต่ว่า สิ่งที่เขาคิดที่เขาทำที่เขาจะเอาไปนำเสนอคนอื่นเนี่ย ผมมองว่ามันดูดีนะ มันดู ไอเดียมันปิ๊งไอเดียมันดูเข้าถึงสิ่งที่เราต้องการค้นหาคำตอบได้ดีได้ง่ายนะครับ คือไอเดียเขาดีแต่ว่าถ้าจะไปปรับเปลี่ยนอะไรเขาหรือว่าจะไปแบบโต้เถียงโต้แย้งอะไรอันนี้ ผมก็ไม่แนะนำนะครับให้ไปเถียงคนแบบนี้นะเพราะว่ายังไงคุณก็เขาก็ไม่สนใจคุณอยู่แล้วไงเขาไม่ทำตามคุณอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเขาเป็นลูกน้อง คุณก็ ต้องใช้แนวที่แบบว่ากฎระเบียบเป็นแบบนี้ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้คุณก็อยู่ไม่ได้นะอะไรเงี้ยก็คือแบบถ้าเขาอยู่ในกฎ เขาเลือกที่มาอยู่บริษัทนี้แล้วเขาอยู่ในกฎที่เขาเลือกเองได้โอเคจบแต่ถ้าเขามาอยู่แล้วเหมือนที่ว่าเราไปดึงเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วกฎมีบริษัทมีกฎแบบนี้เขาไม่ชอบอันเนี้ยอาจจะคุยกันยากนิดนึงนะครับโอเควิธีการตัดสินใจก็จะประมาณนี้เอาแต่ใจพอสมควรนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับผมมองว่า มีแรงดึงดูดได้ดีมากๆนะทางด้านบุคลิกภาพแล้วก็มักจะมี จริตที่แบบว่า มีเขาเรียกว่าอะไร เข้าถึง เรื่อง เกี่ยวกับรักๆใคร่ๆได้ง่าย ทั้ง6ทั้ง3เนี่ยมันมีความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร จะบอกว่าถ้าเกิดว่าลุ่มหลงเนี่ยมันก็อาจจะลุ่มหลงได้ ถ้าหมกมุ่นเรื่องนี้นะแต่ถ้าไม่หมกมุ่นมันก็จะมีจริตที่แบบว่าเข้าใจว่าคนนั้นคนนี้ต้องการอะไรอะไรเงี้ยเป็นคนเข้าใจในเรื่องของความรักเป็นอย่างดี แต่ก็แน่นอนนะเขามีความเป็นตัวเองของเป็นตัวของตัวเองสูงเพราะฉะนั้นถ้าจะจีบเขาก็ต้องในแนวที่เขาชอบนะครับแต่ถ้า เขาจะจีบใคร เขาเล็งไว้แล้วล่ะมันต้องได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าสไตล์เนี่ยมันจะใครจะชอบหรือใครจะไม่ชอบนะก็แล้วแต่ว่าใครจะมองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถามว่าแรงดึงดูดดีไหมโอเค ผมชอบนะในมุมของ306เนี่ยผมชอบ มีแรงดึงดูดอยู่พอสมควรเลยนะครับ อ่ะเรื่องต่อไปเรื่องการเงินนะครับเรื่องสุดท้าย สำคัญก็คือถ้ามองเรื่องของการ หามาใช้นะครับเก่งครับทำได้ทุกอย่างแล้วนอกจากเขาเก่งงานด้วยไงตัวเขาเก่งงานด้วยเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเอาไปหาเงินนะเขาต้องตั้งใจหาแล้วต้องหาได้แน่ๆ06เนี่ยคือเราผมจะบอกว่าถ้าเราตีความตรงๆไม่ได้ตีความเอียงไปทางเชิงลบเนี่ยเราจะเห็นว่า0คืออนันต์6คือการเงิน คือไม่มีทางที่เขาจะหาเงินไม่ได้ ถ้ามองในเชิงลบแน่นอนเขาเป็นคนไม่เก็บเงินครับ กลุ่มนี้ไม่เก็บเงินแน่ๆ <laughs> คืออาจอยากจะใช้ก็ใช้อ่ะอย่างที่ผมบอกดังใจปรารถนาอยากใช้ก็ใช้ ไม่เก็บเงินไม่เก่งอ่ะแต่หาเงินเก่งนะ ครับก็ 50-50 แล้วกันในเรื่องการเงินผมจะไม่บอกว่ามันย่ำแย่เพราะแล้วแต่เจ้าชะตาจะมองตัวเองยังไงนะครับถ้าคิดว่ามันมีแล้วฉันควบคุมจิตไม่ได้ฉันจ่ายแน่ๆคือมันจ่ายแน่ๆครับเส้นทางมันจ่ายแน่ๆแต่ถ้าคุณควบคุมจิตได้คุณหาเก่งนะ คุณมีกินมีใช้ตลอดนะต้องมองมุมนี้นะครับอ่ะโอเค นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ก็ไม่ทราบว่าจะตอบโจทย์หรือเปล่าแต่ผมมองว่าน่าจะตอบโจทย์แล้วแหละนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับคุณนเรศมาทุกวันเลยนะครับเจอกันทุกทีคุณนเรศน่าจะว่างช่วงที่ตรงกับผมนะครับ ก็เมื่อวานก็ลงคลิปให้แล้วนะครับสำหรับทางช่อง YouTube ลง2คลิปติดกันเลยนะครับกับทางเพจนะครับเพราะว่าวันก่อนลืมลง วันนี้เดี๋ยวตอนเย็นก็เดี๋ยวจะลงให้นะครับสำหรับทางช่อง YouTube สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ